กินแล้วครับกับร้านไอศครีมโฮมเมดทำสดเจ้าดังจากญี่ปุ่นมารอบเนี้ยเขามีเมนูใหม่ที่บอลบอกได้เลยนะครับว่าว้าวมากเมนู
ซึ่ง กับ
soft serve กะทินะครับที่ทางร้านผสมตัวนมฮอกไกโดลงไปร้านเนี่ยเขาได้ชื่อว่า
ไล
Hokkaido SoftKream บอลมาเจอที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
อิม
สามโซนเจแปนที่มาวันนี้เพราะสิ่งนี้เลยนะครับกับซีรีส์เสน่ห์กะทิไทยซึ่งอันนี้นะครับเขาจะมาด้วยกันทั้งหมด
ที่มัน ไอ
สาม เมนูอย่างเมนูเนี้ยก็จะเป็นเมนู
อโอ
coconut milk ไทยากิตัวแป้งนะครับทางร้านทำสดใหม่ออเดอร์ต่อออเดอร์แค่เห็นตัว soft serve กะทิอันเนี้ยนะครับก็คือน่ากินแล้วท็อปปิ้งเขาจะมีทั้งลูกชิดเฉาก๊วยมันเชื่อมและขนมปังแต่ว่าถ้าใส่ท็อปปิ้งนะครับต้องเพิ่ม
อี เอ แล้ว ปัง
ยี่สิบ มาวันนี้บอลจัดมา
มี
สอง ตัวเลยนะครับคนละอันกับพี่สาวไอศครีมนะครับกินเข้าไปแล้วจะมีความหอมกะทิและความละมุนจากตัวนมฮอกไกโด
ตัวเอา ยังได้กิน
พร้อมกับแป้งไทยากิที่มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วนะครับคือเข้ากันไม่ไหวอย่างบอลนะครับชอบกินท็อปปิ้งมากก็สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลย
ไหน
อย่างอันเนี้ยก็จะเป็น
ไอ
coconut milk ค่ะไม่ต้องกลัวท็อปปิ้งหกเลยนะครับเพราะน้องอยู่ในถ้วยแบบนี้สำหรับบอลนะครับบอลว่าซีรีส์เนี้ยคืออร่อยจริงๆ
ไม่ต้อง เนี้ย
texture ตัว
อืม
soft serve นะครับเขาจะมีความเนียนนุ่มละลายในปากท็อปปิ้งต่างๆที่ร้านนะครับก็เป็นเกรดแบบพรีเมียมหรือถ้าใครชอบกินแบบโคนนะครับที่ร้านเนี้ยเขาก็มีกินโคนพร้อมกับ
ปาก เยี่ยม กินนี่
soft serve แบบนี้นะครับน้องจะมีความกรอบหอมอร่อยมากและขอปิดท้ายนะครับกับเมนู
มาก
Dreamy Soft Bun ตัวไอศครีมต่างๆที่ร้านนะครับก็จะเป็นแบบโฮมเมดทำสดหมดเลยนะ
อัน
เห็นแบบนี้ใช้เวลาในการทำไม่นานนะครับน้องก็จะได้แล้วชิ้นนี้กินเข้าไปแล้วจะมีความหอมเลยนะครับส่วนขนมปังเขาจะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสตัว
หา แล้ว
soft serve ด้านในนะครับเราสามารถเลือกรสชาติได้และพิเศษสุดเพียงเปิดคลิปวิดีโอเนี้ยโชว์ที่หน้าร้านก็รับฟรีไปเลยครับท็อปปิ้งสำหรับ
เอ็ด และ ร้าน
soft serve กะทิส่วนใครอยากกินซีรีส์กะทิต้องรีบหน่อยนะครับเขามีถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนเนี้ยเท่านั้น
อี